ทำไมสหรัฐถึงต้องกลับมาเปิดฐานทัพเรือที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกในทะเลแคริบเบียนอีกครั้งหลังจากที่ปิดมากว่า 20 ปี มันอาจจะไม่ใช่แค่การรับมือความขัดแย้งกับเวเนซุเอลาอีกต่อไป แต่อาจจะบานปลายไปถึงการรับมือกับจีนในหลังบ้านของสหรัฐเองเลยด้วยซ้ำมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมได้ประกาศ reactivate นะครับผมหรือกลับมาเปิดใช้งานนะครับผมหนึ่งในฐานทัพเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่างฐานทัพเรือที่มีชื่อว่า Roosevelt Roads Naval Station หลังจากกระทรวงสงครามหรือกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวของมันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น และทะเลแคริบเบียนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับประเทศจีน ความขัดแย้งมันขยายตัวจากทะเลแปซิฟิกมาสู่หลังบ้านของสหรัฐเองแล้วอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับทุกคนคงจะรู้จัก Pearl Harbor ดีถูกไหมครับมันคือฐานทัพเรือของสหรัฐในทะเลแปซิฟิกที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะฮาวายต้องบอกเลยว่าฐานทัพเรือ Roosevelt Roads นี้เนี่ยนะครับผมหรือที่ฐานอเมริกันเนี่ยจะรู้จักกันในชื่อของ Roosey Roads เคยได้ฉายาเป็น Pearl Harbor แห่งแอตแลนติกเลยก็ว่าได้มันคือฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสหรัฐในแง่ของพื้นที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกของเกาะเปอร์โตริโกที่ดินขนาดมหึมากว่า 29,000 เอเคอร์นี้เนี่ยนะครับเคยเป็นฐานทัพของสหรัฐที่มีสนามบินรันเวย์ยาวจนสามารถรองรับกระสวยอวกาศได้มีท่าเรือน้ำลึกที่เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์จอดเทียบท่าได้อย่างสบายๆซึ่งสหรัฐเนี่ยก็เคยใช้งานฐานทัพนี้เนี่ยเป็นฐานทัพหลักสำหรับนะครับผมปฏิบัติการในพื้นที่ทะเลแคริบเบียนและภูมิภาคทางตอนใต้ของสหรัฐแต่แล้วในปี 2004 ทุกอย่างก็ได้เงียบสงบลงกองทัพสหรัฐเนี่ยเก็บข้าวของนะครับผมม้วนธงกลับบ้านทิ้งอาคารและรันเวย์ดังกล่าวให้เผชิญกับแสงแดดและลมฝนตามลำพังเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วที่โลกเนี่ยเชื่อว่าสหรัฐได้ถอนตัวออกจากหลังบ้านของตัวเองไปอย่างถาวรแต่ในวันนี้เนี่ยท่ามกลางกระแสลมของสงครามเย็นยุคใหม่ที่พัดพานะครับผมเอากลิ่นอายความขัดแย้งกลับมาสู่ทะเลแคริบเบียนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยข่าวลือและการเคลื่อนไหวระลอกใหม่เนี่ยกำลังบอกเราว่ายักษ์ใหญ่ที่หลับไหลแห่งนี้เนี่ยนะครับผมกำลังจะตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งคำถามก็คือนะครับผมทำไมต้องเป็นตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ทำให้สหรัฐเนี่ยยอมกลืนน้ำลายตัวเองเพื่อกลับมายังฐานทัพที่เคยทิ้งไปและการกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกอย่างไรบ้างเป็นคำถามที่เราจะมาตีแผ่กันในวันนี้ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเพื่อเข้าใจ ถึงความสำคัญของฐานทัพรูสเวลต์โรดส์นี้เนี่ยนะครับเราต้องย้อนเวลากลับไปสักนิดหนึ่งในยุคสงครามเย็นทะเลแคริบเบียนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สวรรค์ของนักท่องเที่ยวแต่มันคือหอคอยของสหรัฐอเมริกาที่มีความสำคัญมากๆสำหรับการควบคุมคลองปานามาและการเฝ้าระวังนะครับผมหนึ่งในพันธมิตรของโซเวียตที่อยู่ติดกับสหรัฐมากที่สุดอย่างคิวบาซึ่งเรื่องราวกับคิวบาเนี่ยก็เคยเกือบทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ไปแล้วนะครับผมอย่างเหตุการณ์ Cuban Missile Crisis ฐานทัพรูสเวลต์โรดส์นี้เนี่ยนะครับผมถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์บัญชาการหลักเลยนะครับผมสำหรับภารกิจเหล่านี้มันตั้งอยู่ในตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ฐานเรือเนี่ยจะปรารถนาได้เลยความสำคัญของมันต่อภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐเนี่ยมันมากมายขนาดนั้นแล้วทำไมในปี 2004 มันถึงต้องถูกปิดตัวลงการปิดตัวนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้ถูกทำลายหรือโจมตีโดยจรวดหรือกองทัพข้าศึกแต่มันมาจากพลังของประชาชนสหรัฐจุดแตกหักเนี่ยเกิดขึ้นในเกาะเล็กๆใกล้เคียงนะครับผมที่มีชื่อว่าเกาะวีเอเกสเกาะนั้นเนี่ยนะครับผมกองทัพเรือเนี่ยใช้เป็นสนามซ้อมทิ้งระเบิดมาอย่างยาวนานซึ่งมันได้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่นะครับผมลูกระเบิดได้ถูกทิ้งผิดเป้าหมายฆ่าชีวิตนะครับผมพลเมืองท้องถิ่นไปในปี 1999 เหตุการณ์นี้เนี่ยได้จุดชนวนความโกรธแค้นของชาวเปอร์โตริโกจนลุกลามไปสู่การประท้วงในแผ่นดินสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยนี่เนี่ยสร้างแรงกดดันทางการเมืองรุนแรงมากนะครับผมจนประธานาธิบดีในขณะนั้นอย่างจอร์จ W. บุชและสภาคองเกรสเนี่ยได้ตัดสินใจตัดปัญหาด้วยการสั่งปิดฐานทัพรูสเวลต์โรดส์ในปี 2004 ปิดฉากฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาลงไปอย่างสมบูรณ์ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้ภูมิหลังของเจ้าฐานทัพแห่งนี้กันแล้วตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันกันในปี 2025 โลกเนี่ยไม่ได้หมุนรอบสหรัฐเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไปแล้วการปิดฐานทัพในวันนั้นเนี่ยได้สร้างสุญญากาศทางอำนาจขนาดใหญ่ขึ้นในทะเลแคริบเบียนและแน่นอนว่าเมื่อมีที่ว่างเนี่ยคู่แข่งก็ย่อมแทรกตัวเข้ามาเหตุผลแรกเนี่ยคือการรุกคืบของมหาอำนาจโลกอย่างจีนที่แฝงมากับการลงทุนและรัสเซียที่ส่งเรือรบเข้ามาเทียบท่าในคิวบาอย่างไม่เกรงใจแต่สิ่งที่ทำให้สหรัฐกังวลจนนั่งไม่ติดเก้าอี้จริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ศัตรูที่มาจากอีกซีกโลกแต่คือระเบิดเวลาที่ตั้งอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ร้อยไมล์นั่นคือเวเนซุเอลาความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาที่นำโดยรัฐบาลของนายนิโคลัสมาดูโรเนี่ยเปราะบางจนเกือบจะขาดผึงมาหลายครั้งเวเนซุเอลาเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ไม้เบื่อไม้เมาทางการทูตแต่กำลังกลายเป็นภัยคุกคามทางการทหารที่จับต้องได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็แน่นอนว่าได้รับการสนับสนุนนะครับผมมาจากทั้งรัสเซียและจีนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์พูดง่ายๆเนี่ยอาจจะเรียกได้เวเนซุเอลาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนนะครับผมหรือ proxy ของมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งที่เป็นศัตรูกับสหรัฐเรื่องแบบนี้เนี่ยอเมริกาจะยอมไม่ได้เลยนะครับผมจะปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบที่คิวบาซ้ำขึ้นอีกครั้งในโลกยุคใหม่เนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์การกลับมาของฐานทัพรูสเวลต์โรดส์คือคำตอบของสหรัฐนั่นเองเมื่อโจทย์คือเวเนซุเอลาและมหาอำนาจคู่แข่งคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุดจึงหนีไม่พ้น การปลุกชีพฐานทัพแห่งนี้ และทำไมนะครับผมถึงต้องเป็นที่นี่ หากความขัดแย้งของสหรัฐกับเวเนบานปลาย เหตุผลแรกเลยเนี่ยก็คือฐานทัพแห่งนี้นะครับผมซึ่งตั้งอยู่ในเปอร์โตริโกเนี่ยเป็นทำเลทองในการปิดล้อม หรือที่เขาเรียกกันว่า strategic proximity เกาะเปอร์โตริโกเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาพอดี หากเกิดสงครามหรือความขัดแย้งปะทุขึ้นเนี่ยเครื่องบินรบหรือโดรนนะครับผมจากฐานทัพรูสเวลต์เนี่ยนะครับผมจะใช้เวลาบินเข้าสู่ชายฝั่งเวเนซุเอลาเพียงไม่กี่นาที เร็วกว่าการบินมาจากแผ่นดินใหญ่สหรัฐหลายเท่าตัว มันคือจุดกระโดดนะครับผมหรือ launch pad ที่ดีที่สุดหากสหรัฐต้องการจะทำภารกิจ ชิงความได้เปรียบทางอากาศ หรือปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกัน ที่ความเร็วหลักนาที เป็นตัวชี้วัดปัจจัยความสำเร็จของภารกิจนั้นๆ 2. มันคือการเป็นศูนย์กลางโดรนพิฆาต ในยุคสงครามสมัยใหม่เนี่ยสหรัฐไม่จำเป็นต้องส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ไปลอยลำขู่อยู่ตลอดเวลาเหมือนในยุคสงครามเย็น แต่สามารถใช้รันเวย์เก่าเนี่ยนะครับผมของฐานทัพอากาศรูสเวลต์โรดเนี่ยเป็นฐานทัพของโดรน สอดแนมและโจมตีอย่าง MQ-9 Reaper เพื่อบินลาดตระเวนกดดันเหนือน่านน้ำแคริบเบียน เฝ้าระวังทั้งเรือดำน้ำรัสเซียและความเคลื่อนไหวของกองทัพเวเนซุเอลาได้ตลอด 24 ชั่วโมง 3 นะครับผมเป็นฐานส่งกำลังบำรุงทางทะเล หากสหรัฐต้องการจะสกัดกั้นเส้นทางยาเสพติดจากอเมริกาใต้ หรือยกระดับไปเป็นการปิดล้อมทางทะเล ต่อเวเนซุเอลาในอนาคตเนี่ยกองเรือสหรัฐจำเป็นต้องมีจุดเติมน้ำมัน และซ่อมบำรุงที่ใกล้ที่สุด ซึ่งท่าเรือน้ำลึกของรูสเวลต์โรดเนี่ยนะครับสามารถตอบโจทย์ได้ทันทีโดยไม่ต้องสร้างใหม่ ซึ่งบทสรุปของเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับการกลับมา reactivate หรือเปิดฐานทัพรูสเวลต์โรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่การซ่อมแซมตึกเก่าหรือราดยางถนนใหม่ แต่มันคือสัญลักษณ์นะครับผมของการปรับกระบวนทัพครั้งใหญ่ หรือ strategic realignment ครั้งสำคัญของสหรัฐอเมริกา การเปิดฐานทัพนี้อีกครั้งเนี่ยนะครับผมกำลังแสดงถึงนัยยะให้โลกได้เห็นว่าสหรัฐกำลังยอมรับความจริงที่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถปล่อยปละละเลยภูมิภาคละตินอเมริกา และทะเลแคริบเบียนได้อีกต่อไป ในวันที่มหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียพร้อมจะรุกคืบเข้ามา ทุกเมื่อการปลุกชีพฐานทัพนี้เนี่ยนะครับผมคือการส่งสัญญาณไปยังโลกว่าพญาอินทรียังคงเฝ้ามองน่านน้ำแห่งนี้อยู่เสมอ และพร้อมจะกางปีกปกป้องหลังบ้านของตนเองอีกครั้งหนึ่ง แต่คำถามที่น่าสนใจและต้องติดตามกันต่อไปเนี่ยก็คือ ชาวเปอร์โตริโกเนี่ยจะยอมรับการกลับมาครั้งนี้ได้หรือไม่ และการขยับตัวครั้งใหญ่ของสหรัฐครั้งนี้จะเป็นการยั่วยุให้เกิดการแข่งขัน Arm Race หรือการสะสมอาวุธในทะเลแคริบเบียนให้ร้อนระอุขึ้นไปอีกหรือเปล่า เรื่องราวของฐานทัพแห่งนี้ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ที่จบไปแล้ว แต่มันคือบทนำมหากาพย์บทใหม่ ในสมรภูมิ ภูมิรัฐศาสตร์โลกที่พวกเราก็ต้องจับตามองสำคัญไม่แพ้กับช่องแคบไต้หวัน ตะวันออกกลาง หรือสมรภูมิยุโรปตะวันออกเลย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องราวนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับ ในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม bye bye ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ